ต่อกันเลยกับคลิปที่ 2 นะครับ หลังจากที่เราได้ตัวฐานข้อมูลนะครับ dbcast มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ dbcast นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องไปทำการสร้างไซต์งานนะครับ เพื่อทำการเขียนเว็บนะครับ ให้ระบบตัวนี้มันทำงานได้นะครับ ผมก็จะไปที่ Dreamweaver นะครับ เช่นเดิมนะครับ Site New Site นะครับ รอสักครู่มันจะมี Basic กับ Advanced นะครับ คงไม่มีใครลืมนะครับ Site Name นะครับ ผมจะตั้งเป็นชื่อเดียวกันกับ นะครับ ชื่อฐานข้อมูลเลยนะครับ ก็คือ dbcast นะครับ ง่ายดีนะครับ Local root folder นะครับ เช่นเดิมผมก็จะไปสร้างนะครับ โฟลเดอร์ไว้ใน Drive C AppServ World Wide Web นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ แต่ที่นี้ผมจะสร้างใหม่นะครับ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมาชื่อว่า dbcast นะครับ กด Open นะครับ เรียบร้อยแล้วก็กด Open นะครับ ข้างในนะครับ เราต้องสร้างโฟลเดอร์ย่อยอีกหนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า image เพื่อไว้เก็บรูปภาพที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ ดูดีๆนะครับ อย่าให้พลาดนะครับ กด select นะครับ เป็น select นะครับ มันก็จะเป็น C AppServ Web dbcast นะครับผม copy ตัวนี้นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ มาวางตรงนี้นะครับ default image folder นะครับ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปภาพ ผมก็เติม image เข้าไปแค่นั้นเองนะครับ ช่อง HTTP address นะครับ ก็เป็น local host เหมือนเดิมนะครับ local host นะครับ มีตัวอะไรบ้างจำไม่ดีนะครับ ต่อไปก็เป็น remote info นะครับ ผมก็เลือกเป็น local network นะครับ remote folder ก็วางที่เรา copy ไว้นะครับ remote folder กับ local info จะนะครับ local root folder นะครับ จะเหมือนกันนะครับ ติ๊ก refresh ตรงนี้ด้วยนะครับ ช่อง testing server นะครับ เลือกเป็นนะครับ server model นะครับ PHP MySQL นะครับ access ก็เป็น local network นะครับ สุดท้ายก็เติมชื่อนะครับ โฟลเดอร์ไซต์งานของเราตรงนี้ด้วยนะครับ db cast ต่อท้ายจาก localhost ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ โอเค เราก็ได้ไซต์งานพร้อมกับโฟลเดอร์ image นะครับ พร้อมที่จะเขียนเว็บแล้วนะครับ หลังจากเราสร้างไซต์งานเสร็จเรียบร้อยขั้นตอนต่อไปนะครับ จะต้องทำการเชื่อมฐานข้อมูลเพื่อดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลตรงนี้มาใช้งานให้ได้นะครับ เป็นขั้นตอนที่ 3 นะครับ ผมก็เปิดหน้า PHP เปล่าๆขึ้นมาไว้ 1 อันนะครับ สังเกตว่าถ้าเกิดมันจะเชื่อมฐานข้อมูลได้นะครับ เพจ 1 2 3 นี้จะต้องติ๊กหมด ก็คือคุณสร้างไซต์งานไม่ผิด นะครับ ผมก็ application database คลิกบวกนะครับ MySQL connection นะครับ connection name นะครับ ผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ db cast นะครับ MySQL Server ก็เป็น local host นะครับ <coughs> username ก็เป็น root นะครับ password ก็ root เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มา select database ก็คือ db cus นะครับ ที่เราสร้างไว้เจ้าตัวนี้นะครับ db cus ผมก็กดโอเค โอเคนะครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ ฐานข้อมูล db cus สำหรับเขียนระบบนะครับ เพิ่มนะครับ ส่วนโค้ดใน connection นี้ไม่ต้องเติมก็ได้นะครับ จบแล้วในคลิปที่ 2สำหรับการสร้างไซต์งานแล้วก็เชื่อม database นะครับ คลิปต่อไปเราก็จะสร้างระบบนะครับ ประเภทสินค้าในการเพิ่มข้อมูลเข้าไปนะครับ